สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล เมื่อวานนะครับ เราได้รีวิวเหรียญ ก็ท่านผู้ชมหรือว่า FC คอมเมนต์เข้ามา สอบถามเกี่ยวกับการขายเหรียญ ขายที่ไหน เราก็ตอบท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ตอบ FC ไปแล้ว ตอบคอมเมนต์ไปแล้วก็ไปดูเอาเอง ช่องที่เขาประกาศรับซื้อหรือว่าร้าน เราจะไม่แนะนำชื่อช่องเขานะครับ เพราะว่าการที่ขายเหรียญก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ราบรื่นทุกคนนะครับ การขายเหรียญนะครับ ก็ส่งรูปไปประเมินราคาก่อน เขาประเมินราคาให้เท่าไหร่ พอใจขายก็ขาย ไม่พอใจขายก็ไม่ต้องขาย ไปต่อรองกับเขาก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้เหตุผลที่เราไม่ได้บอกว่าช่องไหนเขาประกาศรับซื้อก็เพราะเหตุนี้แหละครับ ถ้าบอกไป FC ส่งรูปไปประเมินราคา เขาประเมินราคาให้ ก็ไปต่อรองกับเขานะครับ ก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจ ส่งผลกระทบมาถึงช่องของเราด้วยนะครับ ก็ใช้ความสามารถส่วนตัวนะครับ ใช้ความสามารถตัวเองนะครับ ติดตามหลายๆช่อง ส่วนทางช่องของเรานะครับ มีประสบการณ์ในการขายมานะครับ เยอะแยะมากมาย หลายช่อง ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสาน ช่องไหนที่ประกาศรับซื้อเราส่งไปขายหมด ส่งรูปไปประเมินราคา เขาก็ประเมินราคาให้ ก็ไม่เคยต่อรองนะครับ ทุกช่องนะครับที่เขาประกาศรับซื้อ เขาก็ซื้อในราคาเดียวกันหมดนั่นแหละนะครับ ไม่มีช่องไหนที่ซื้อต่างกัน เหรียญที่มีกระแส เหรียญที่มีความนิยม มีการซื้อขายในวงการนักสะสมเหรียญ เช่น ที่เห็นในเหรียญที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับ เหรียญนี้นะครับ สองเหรียญนี้จะเป็นเหรียญธรรมดา เราเอามาทำให้ท่านผู้ชมดูเท่านั้นเองนะครับ ถ้าดูเหรียญพระเศียรขวางก็ดูด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็หมุนไป หมุนไปด้านหน้าด้านพระบรมรูป ก็พระบรมรูปจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรขวางนะครับ ถ้าเราส่งไปประเมินราคาเราก็หมุนนะครับ หมุน หมุนนะครับ ต้องเป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับ ที่ส่งไปประเมินราคา อันนี้เหรียญเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูเท่านั้นเองนะครับ สมมุติว่าส่งไปแล้วเขาประเมินราคาให้ 200 250 หรือ 300 ก็เลือกเอาจะขายราคาไหนนะครับ ก็มาดูนะครับ เหรียญพระเศียรตรงบ้างนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญธรรมดาทั้งสองเหรียญเหมือนกันนะครับ จับด้านหลังแล้วก็หมุนไปด้านหน้า ด้านพระบรมรูปก็จะตรงขึ้นเหมือนกันเป็นแบบนี้นะครับ หลังก็ตรงขึ้น หน้าก็ตรงขึ้น จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงนี่ราคาไม่ต้องห่วง 500 บาทขึ้นไป ตามสภาพ ตามความเอียง ตามความสวยงามนะครับ ทีนี้ถ้ามีเหรียญพระเศียรขวางพระเศียรตรงแล้วอยากจะขาย ก็ติดตามช่องที่เขาประกาศรับซื้อดูทาง YouTube นะครับ ก็ถ่ายเป็นวิดีโอสั้นนะครับ หมุนแบบนี้แหละ ตามที่แนะนำ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะครับ อย่าส่งเหรียญธรรมดาไม่มีความผิดพลาดอะไรเลย ไม่เป็นลักษณะ error coin นะครับ เขาก็จะว่าเอานะครับ ก็ได้รับการประเมินแล้ว ถ้าจะขายก็ขอที่อยู่เขานะครับ ขอที่อยู่เขา เขาให้เบอร์โทร เขาให้ที่อยู่มาก็ส่งเหรียญไปนะครับ ส่งเหรียญไปนี่ ก็อย่าลืมเลขบัญชี อย่าลืมเลขบัญชี อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์แนบไปด้วย แล้วเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีเราตามราคาที่ตกลงกัน ส่วนเบอร์โทรเขาก็จะติดตามพัสดุให้เรา พัสดุของเราจะไม่หาย ไม่ต้องห่วง แต่ถ้าท่านติดตามช่องท่านว่าแน่นอนแล้ว อย่าเป็นห่วงว่าเขาจะโกงนะครับ ถ้าจะขายนะครับ นี่ก็คือวิธีการขายเหรียญจากทางช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล เคยทำมาเป็นตลอด ขายตลอดนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อเลยทางช่องของเราทำคลิปวิดีโอขายตลอด คลิปวิดีโอนี้เราก็มาแนะนำที่ท่านผู้ชม FC คอมเมนต์เข้ามาสอบถาม ขายแบบไหนขายอย่างไรขายที่ไหน เราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เราบอกช่องที่เขาประกาศรับซื้อไม่ได้ ถ้าทางช่องของเราบอกไปนะครับ ถ้าท่านไม่มีวิธีเกี่ยวกับการซื้อขาย เกี่ยวกับการขายนะครับ เจ้าของช่องเขาก็อาจจะว่าทางช่องที่แนะนำไปไม่ถูกต้องนะครับ ก็เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายสามฝ่าย ทั้งเจ้าของช่องทั้งผู้แนะนำทั้งผู้ขาย ดังนั้นต้องใช้ความสามารถตัวเองล้วนๆนะครับ ใช้ความสามารถตัวเองเหมือนช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนลนี่แหละ ใช้ความสามารถตัวเองล้วนๆนะครับ ก็ฝากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูนะครับ เกี่ยวกับวิธีการหาเหรียญที่เหรียญมีกระแสมีความนิยม เป็นที่นิยมว่ามีการซื้อขายกัน ก็ติดตามทางช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล นะครับ เกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญก็ติดตาม ทางช่องของเราก็จะแนะนำท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ชม FC ใหม่ คนที่กำลังติดตามเกี่ยวกับ คนที่กำลังสะสมเกี่ยวกับเหรียญที่มีกระแสขายได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แนะนำไว้เพียงเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไป ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล จะมาแนะนำสำหรับคลิปนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ